วันนี้มีเมนูพิเศษสมัยต้องเรียกว่าเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของร้านข้าวต้มกุ๊ยนะในอดีต ชื่อเมนูว่าปลาหมึกแช่ผัดน้ำพริกเผาไอ้ปลาหมึกตัวเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ค่อยได้เป็นพระเอกมันจะไปเป็นส่วนผสมเป็นตัวประกอบก็ทั้งนั้นนะแต่วันนี้จะเอามันมาเป็นพระเอกของเราเลย เรามาเริ่มต้นกันเลยก็จะมีขึ้นช่ายบางทีก็เรียกตั้งอ๋อแล้ว <laughs> ตามด้วยต้นหอมหั่นเป็นท่อนนะ ให้ความยาวมันพอดีพอดีมันจะน่ากิน สั้นไปมันดูไม่สวยงามด้วย ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงเราก็จะหั่นแฉลบอันนี้จะเอาเม็ดออกไม่เอาเอ็ดหมอกก็ได้นะ ให้ วันนี้จะสอนแบบง่ายๆแบบร้านข้าวต้มกุ๊ยนะคือจะไม่ทำแบบภัตตาคารหรือร้านหรูๆ นี่ตามด้วยหอมใหญ่หอมใหญ่เราก็จะหั่นเป็นเต๋า เสร็จแล้วเราต้องแกะนะต้องแกะช่วยเขาระวังเขาจะเป็นก้อนเป็นก้อนไม่น่ากิน เอาเยอะๆเยอะๆมันก็อร่อยนะหอมดี มาเรียบร้อยแล้วแค่นี้เอง เรามาเริ่มต้นผัดกันเลยอันนี้ผัดแบบร้านข้าวต้มกุ๊ยนะอย่าดราม่าเยอะ <laughs> มันง่ายดีพิธีไม่ต้องเยอะ น้ำมันใส่เลย นะ น้ำมันร้อนแล้วเราใส่ไปให้น้ำมันก็ร้อน เอาปลาหมึกใส่ไปเลย เอาลงไปผัดก่อนให้ปลาหมึกเขาสุก แต่อันนี้ต้องเร็วนะเพราะปลาหมึกเขาสุกง่ายอยู่แล้วไงเติมน้ำเล็กน้อยอันนี้น้ำอย่าเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยว น้ำเยอะไปมันแฉะเพราะปลาหมึกอะไรเนี่ยเขาไม่อมน้ำไม่ดูดน้ำให้เรานะ ปรุงรสชาติเลยลดไฟก่อนน้ำตาลเหมือนเดิม นี่ ใส่เข้าไป ตามด้วยน้ำมันหอยร้านข้าวต้มเรียกน้ำมันหอยร้านดังๆเขาจะเรียกซอสหอยนางรม <laughs> ใส่เยอะเลยอร่อยยิ่งเยอะยิ่งอร่อยแต่ระวังเค็มนี่เลยเหมือนเดิมฝาเหลือง เอาละเราจะเปิดไฟแรงแล้ว ต่อไปก็คือน้ำพริกเผาเมนูร้านข้าวต้มกุ๊ยแบบง่ายๆผัดแบบง่ายๆไม่ต้องพิธีเยอะ ใช่ไหมทำกินเองอยู่บ้านได้สบายๆเนี่ย จากนั้นก็คนให้เข้ากัน ผักเริ่มสลบแล้ว เท่านี้เองก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเทใส่จานเลยเนี่ยผักเขาสลบหมดแล้วเนี่ยนะหอมใหญ่ก็สุกแล้วเนี่ยเห็นไหมหอมก็เริ่มใสแล้ว เท่านี้เองเรียบร้อยแล้วปลาหมึกกรอบผัดพริกเผาหรือปลาหมึกแช่ผัดพริกเผานี่ เท่านี้เรียบร้อยแล้ว แล้วพบกันใหม่กับผมเฮียป๊อกหรืออยากเจอตัวเป็นๆพูดคุยสงสัยอะไรแวะถามได้นะรามอินทรา109ตรงข้ามพระยาสุเรน20กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยขอบคุณอย่างสูงวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ